ถือ่อ่ายเพิ่นกับเออยเพิินเหตุงานเหตุการมีเงินมีคำเพิ่นอย่างไม่เห็นอยู่พี่เห็นเพื่อนเห็นอย่างอยู่พี่กะอาจจะเป็นไปไดเดีอยต่เพิ่นในกรณีนี้นะอยู่นี่บู่่คุมอยู่บ่คุมคุมกินนี่แหละเนาะไปอยู่พุ่นเหมือนใครน่นหนีมีเงินมีคำช่างตัวเองขึ้นละเนาะวันนี้เนาะบ่คุมอยู่คุมกินมาฉันซะอยู่ในนี้ก็ได้ กินล่ะพอแหละลูกเต้าบาดนี้เอาว่ามันหลายคนน่ะเป็นผู้บ่ต้องคิดว่าจะเอาผู้หญิงผู้หยังเนาะผู้ชายก็ดีคือกันคับเออเอาเบิ่งวยก่อน่อยเอายังยังสิเอาอีกอยู่บ่นี้น่ะเจาสิเอาลูกอีกอยู่บ่ให้มันรวยก่อนเอา สบายด no ีสบายดีพ่่อแมพี่น้องเอซีพี่น้อยบัสสกูสุคนบัสสมองสุบอลเนาะพ่่อแมพี่น้องเมื่อนี้กลับมาพบอาพบกับช่องยูทูปของน้องแคร์อีกแล้วพ่่อแมพี่น้องเนาะกับอยู่ที่บ้านอ่านาน้อยพี่น้องเนาะเมืองสะพอนพี่น้องเลยเนาะอ่าเดินทางมาไกลพอสมควรละพ่่อแมพี่น้องเออมืัอนี้ก็ได้มาหาครอบครัวทางอ่าเอื่อยอ่าที่ว่าอยู่อยู่ไทยอะไยคนไทยอะไรพี่น้องเลยเนาะพูง่ายๆก็ได้เพื่นก็ได้จากพินบ้านเกิดเมืองนอนมา อาศัยอยู soup, ่กับลูกกับปัวอยู่ทางลาวเพราะว่าได้ผัวอยู่ทางลาวเนาะพี่น้องเอ๋ในการรักขำโพงนี่แหละพี่น้องเนาะมาก็อยู่กับลูกกับปัวก็อยู่มาได้ปีเดียบรายพี่น้องเนาะในลูกในเต้ากับสี่คนและพี่น้องเอยเนาะตอนนี้ก็ได้แต่ว่าฐานะครอบครัวก็ถูกหนักลําบากพอสมควรนนั่แหละพี่น้องเอยเนาะเดื่ยวเล่าแบบอยากกลับไทยบ่หรือว่าจังไดเพิ่นกะตอนนี้กั ต้องไปพังความรู้สึกจากครัวแน่พี่น้องเนาะทางครัวของเราก็ได้โบหัวสิให้เมียกลับบ่เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่สิให้กลับแต่หลาน2คนแหละกับแม่หั่นปะอยู่พี่กร2หั่นนะพี่น้องให้ปั่นกันว่าง่ายๆซะพี่น้องเหรอแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันข้อมูลที่ชัดเจนะนะพี่น้องทางนั้นกับทางนี้่นะเว้ามันก็บ,บ่ตรงกันพี่น้องเนาะแต่เฮากําลังตีบ่ได้ว่าทางใดเว้าความจริงทางใดเว้าบ่าน,บนั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ่าพี่น้องเลยเพราะว่าเรื่องเรามันกิดสิขอยที่ตามกันต่อไปอะไรพี่น้องเยเนาะเรื่อว่าเป็นยังไงก็ได้ปิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขอภัยนำพี่น้องยไปไปฮับโซนน้ำกันเลยพี่น้องเยเนาะจะอยู่ร่วมกันตะก,กีปปดด้กับแบบว่าคิดง่ายกันผมมือผมมือลอดอืะจับน้อง <S S หนุ่มบอเอือกับพ่อกับแม่น <S S 1> ี่เน้นน่องใสเอาเทว่าโอ้กับครอบครัว กัส e ิมีน e. e ้องแล้วกัน้องซ้ายอันมีแม่แล้วกัน้องซ้ายกันจะคุยผิดกันแน่เขาก็เฮ็ดงานชวนกันเรามามาเล่นนั่นเฮ้ยเขายังบุกเคยด่าลูกด่าเมียเขาเปิดคื้ด่าแบีบุกนักทื่กันนะอ๋อท่าบุกเคยด่าเมียเลยเขอบบุกทุบด่าด่าเขากแต่งานเมียอ๋อย่ามาแล้วแต่คือบุหายเกียรติเมีเขาแน่อ๋อด โทรมา ật, ไปเห็นงานอยู่จันและยอง,ยองนั่นก็คือกันโทรมาตั้งกระดากระดาเขาก็ยอมง่ายว่าในกรณีนแล้วนี่นี่ก็ทำสิไปอยู่น้ำกันนี่คือจะอยู่พอได้หรอกนอกไปนะงานมีการดิคือ้ามีมีงานมีการอะอยากไปเห็นบนอื่นซะมันง่ายแต่อยู่รวมเดียวสิหมอยู่แลยหมดได้คือเก่าเนาะไปอยู่น้ำกันกระนะจะกู้มานอกก่อน ถ้าเรื่องคุยกับลุงใหญ่เท่เลยเนือเคโรนาชิอยู่กับเพื่อนลุงคนและต่ว่าอยู่หันอยู่บ่ได้แล้วตอนนี้อยู่คุยกับลุงใหญ่ลุงน่ะคนไหนดลุงสิ้นอผู้นึงทันได้เอาเมียอยู่บอกเพราะว่าคอยถามน้องเจ้ามือนั่นหั่นว่าตามที่คอยถามแล้วนี่ว่ามันโมเมนต์ญาติพี่น้องว่ะเป็นบ้านเป็นเขากับบ่มีคือกันอันลุงที่บ้าจะบ้าญาติพี่น้องทางพ่อนั่นแหละญาติญาติทางพ่อบ่ ก็มาคอยถามน้องญาตินะว่าบโบเมย์ญาติพี่น้อง<ม>อ่ามาน,นี่พราะว่าเราวา่า,วาเรา,า,าอยากคุยกับมันลุกูน,นั้นนะมาน,นี่แห็ดถามเพิ่นหน่อยเพิ่มหน่อยว่าโบเมย์โบเมย์เพิ่นเพราะว่าเอ้าเราวา่าตะเก่าก่บพอได้เพิ่งพาใส่กูนั้นเนะาะตะเก่านะ่นะเนาะจุ่มเจ้าว่าน่ะก็คนเราคุยเราคุยได้แค่นี้กูกูนับถือกัน เออไงว่าคนขาดลำบากเขตนีพี่น้องเลยแน่ยลำบากย้อนยังเนาะย้อนแบบว่าย้อนย้อนมันทางเมท่านะบอยนอมรับลูกเขยเราตรงตรงเลยเนาะเพว่าน่าจะเมนดีเพไาะว่าเ่าตรงตรงน่าจะเมนแล้วได้เพิ่นกระแพ้งอยู่เลยดูสาวเพิ่นเน่ยไม่เท่าเพราะว่าหนึ่งมานี่อ่าถาว่าเพิ่นเน่านั่นกับเพิ่นอาชิโบ อ่าไม่ว่าบม่อยากเข้าเร่งรีบอยากให้กับกับบัดอยากให้กับถามคนเนาะแต่ว่ากับบัดกัปบุตรคนชดนี่บัดมาถามว่ามีเงินบมมีเงินนั่นเดี่ยงคนบมจังกันในที่เพื่อนเพราะโมมีถามว่าจะคุยกันชัดเจนบมมีเงินแบบว่าพ่อซื้อโทรศัพท์ให้เพื่อนบมว่าคำว่าอ่าเรื่งเพื่อน่ม คําว่านั่นนี่ก็บ่ยากดอกโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องเก่าบ่ยากเดีให้บ่ง่ายๆแบบแกอนอันโมนะไอ้คล้ายๆว่า่เพิ่นนี่ด้อหันนะแบบว่าบอกแล้วบ่ังควาอ๋อนั่นันอันอมเปลี่ยนอมแปลงนั่นเียวให้เบิ่บ่พ่นนะประมาณเออบ่ยากเนว่าตามเพิ่นเว้าเนาะเฮากสิเว้าจันอยสิว่านั่นเแม่นสิบ่ลเ นึ่งมาที่ว่าทีมงานเขาขึ้นมานี่ยตอนแรกก็คิดว่าอย่าให้เป็นไล่เมื่อเห็นเี็กเห็นงานอยู่พุ่นอาจเห็นคนดีดอเด็กน้อยอะไรพุ่นก็ได้เขาหงำเฮียสแมนแมนแมนอีละไรอีละอว่าคนที่ว่ากับปั๊มกับซีคนไหนลูกกันแมนจากจกินอย่างแล้วแบบนี้เนาะเฉยไร เออพันให้บ่น่ะจะลุกเนาะจะลุกก็คระึ้งบ่อมากทั้งนั้นไอ้เพิ่นนี้ทางครอบครัวมันมากคนใดแต่ว่าทั้งนั้นเอื้อยเพิ่นเพิ่นมากไอ้เพิ่นแห้งไปเล็ดปุ๊บมานํากันพี่น้องเนาะความหักรักข้ามโค้งนี่แหละอันนี้แหละคือในกรณีที่ว่าเพิ่นอยากกลับบ้านนี่คือว่าอยากกลับไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานเพราะง่ายใช่เพราะว่าอยู่พี่เลยมันบ่มีเวียมีงานเฮ็ด นังเถือกับไปพุ่นนังเถือกอ้ายพิ่นกับเอื้อพิ่นเหตุงานเหตุการมีเงินมีคำพิ่นอย่างไม่เห็นอยู่พี่เหตุเพื่อเหอย่างอยู่พี่กะอาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวแต่เพิ่นในกรณีนี้นะอยู่นี่แบบอยู่คุมอยู่บบคุมคุมกินนี่แหละเนาะไปอยู่พุ่นแบบใครเนี่ไหนมีเงินมีคำช่างตัวเองขึ้นละเนาะวันนี้เนาะ เลยกุมอยู่กุมกินว่าอยู่ในนี่ก็ได้ิพ่อเนี่ยลูกเต้ามาหนึ่เอาว่ะมันหลายคนเนี่ยเป็นผู้ผู้ต้องคิดว่าจะเอาผู้ยิ่งผู้ยังหรอกผู้ชายก็ดีคือการับว่าเอาเบิรงรวยก่อนยังยังจะเอาอีกอยู่บ่ใช่นี้น่ะจะเอาลูกอีกอยู่บ่ให้มันรวยก่อนเอาอีกให้รวยก่อนแล้วจะเอาอีกเอาอีกพู่ยาได้เท่าเดือนอืมก่อนอ๋อให้มันกุมอยู่กุมกินแล้วเอาอีก ตั้งบอเรยยมจากลี่ได้รอเลยีะเอาผู้ยิ่งเห็นได้แื่สี่คนตอนนี้เนาะกับไอครอบครัวพืนผู้ขึ้นได้ก่อนเนาะ <S <S มีแต่ว่านั่นนะครับนีก่กะถือว่าโอเคแล้วดูเก้าน่ะเร,ะเรต้องว่าเอาอยางไรแล้ว นี่แต่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็บ่เาได้ลูกได้เมียก็เป็นผู้หญิงคือเก่าลูกเคยลูกไข่ก็ซ้ําลูกเฮาคือเก่าเจ้เฮาเฮาหยังก็เาดีกับอกเฮาบ่ต้องคิดว่าสิเป็นลูกเคย่บ่ดีนําล่ะกะบ่แม่นลูกเจ้าของน่ะบ่อยากดีนําโลดมันเป็นไปบ่ได้มันบ่งามแนมีแต่ว่าลูกเพิ่นก็คือลูกโตมาอยู่นําเจ้าได้เนาะแม่นคิดเบิ่งพ่อแม่ข่อยก็ได้แต่ผู้ชายนั่นแหละป๊ะคนแม่นบ่ได้เลยผู้หญิงนํามันนําหากว่า บหมนเดี๋ยวนี้เนี้ยเป็นชุดลูกเป็นลูกสาวบพาะเดี๋ยวนี้ลูกสาวนั่นอยู่เดียวนี้อยู่เฮือนอ่ะเออเขาข่าวว่าเองดอกเขาคือเก่าเขามาเขาหาเขาเพลงกันเดี๋ยวเขาจะหามาให้ลูกสาวเนาะเป็นลูกสาวแล้วอาจี่ย้อมเพลเราบ้านเนี่ยรือว่าจนไปเราไปทั้งไม่หรือว่าจะให้เมียคุยอีกครั้งหนึ่งกับอันแม่เท่าแม่นายโอ้ยคุยเก่าคุยก็คุยได้คุยลุ่มๆก็ลุ่มได้ลุ่มลุ่มเลยจ่าลุมก็ลุมเยอะเนาะลุมถ้าอยู่บนหันก็อยู่บนได้ทุกอย่าง ชาข้อคิดเห็นของทีมงานกับมิเตว่าอยากให้คุยกันให้ชัดเจนก่อนเนาะว่าที่ไปอีกก็ได้แม่นให้่อถือกันก่อนแก้ปัญหาบัวไสอารมณ์ว่าายซะว่าจะเอาอย่างไรทางออกเนาะไหนตอนแรกเข้าขึ้นมาเมื่อนี้ก็คิดว่าสมีแบบว่าข้าวแบบว่าให้มันันดีแบบว่าเออสีได้กลับแล้วบ่จังใจอย่างที่เนาะมาถามิึง บ่ว่าให้คุยกันบาดว่าคือว่าแห้งแห้งนักแห้งหักน่ะคือว่าบ่ทรงฐีได้กลับอ๋อมันดอนเว้านําเฮามื้อได้คือว่าปีใดทรงฐีแบบว่าพ่อทรงฐีนั่นน่ะคือทางน้องหลานน้องเพิ่นเขาว่าสิกลับมานี่บ่ว่าลุงบ่ว่าป้าให้กลับประเทศลาวซะลูกเ้ยต้องอยู่อยู่อยู่นี่ก็่ดนตอนตอนสิกลับมานั่นบ่เออค่อยบ่กลับแลเพราะว่าตีเมียค่อย บุญยาตลอดคุณไมตีนะะอ่านั่นแหละอาคนในบ้านนี่แหละคนขอบครัวเขาอ่าจะไดงขวบมือมีความรุนแรงแต่แรกตีเมียผมคุณมือผมกับเป็นลูกเป็นผัวบุกเขยตีเมียเปิดส่งสารเกระส่งสารเนาะก็เลยพระพระเคี่ยวหัมซาดุ้ยแบบต้องลงมาเลยแบบคุณเทลาวเนาะอ๋อเรื่องราวมันลึกกว่านี้ มันตลอดเลยเนี่นแล้วเหล่าผัวนี่บดบ่ได้เลยพอวันนี้ในก่อนอันนี้ที่ว่าทางน้องคนบ่ทำเข้าบ่าังไงแบบว่าบางเคื่อนี่เดีวบ่ใช่ว่าทางนี่เราคอมเท็จนะโอ้บอยงงายจ้ะที่ว่ามันแบบบรกชัเจนที่เราเวียกว่าว่าเป็นไปได้นี่เํามาลงไปยุ่ง้ากันนี่คือจะยุ่งากันได้บุรุ แม่ถึงว่าสิเอาลงไปใส่ผู้นี้3คนแม่ลูกนี่ก็บ่นานอยู่นํากันบ่นานบ่มีคนหาบ่มีคนหาให้กินห่นน่ะว่าง่ายจ้ะเนาะไปแบบว่าง่ายคือเอ้ยแล้วว่าว่าไปนั่งกินนอนกินเดียวเขาก็ว่าให้คือเก่าเพราะว่าเราฮู้ไว้เด้ตะกี้ลวมันเป็นงไดเนาะแม่นๆน่าสิเป็นนั้นโดยโดยําบักล้าอยู่พอสมควรแล้วแบบนี้เนาะก็ต้องได้ที่ลตามที่เบาอลิพังนี่ ทางด้านหางเสียงของน้องชายอันของเพื่อนนี่ยอยากให้เลิกกันกับไอ้แล้วล่ะเอาลูกให้ไอ้น่ะสองคนเพื่อนเลยจะเอาหน้าสองคนให้ข้ามเป็นเรื่บงแหว่งกันเลยนะนบอกเมียเลยจะปะกับป้าว่า,าถ้าอยู่ได้ก็บบกเพื่อนน้องเมียมันอยู่บ่ออะไรแล้วอยู่บ้านขี้เกี้ยวลยลงไปกับตกลงไปห้าป่าเขี้ยวขี้เกี้ยวโบราณถ้าอยู่ไปทิศนึงนี้เยียบหน้ากว่านี้เมีย้ว่ เราอย่างจริงไม่ได้ไอ้ท่นเมียจะไปป้ากะยินดีเนาะแต่ยินดีท่านหาองบุนยังเราว่าห้าก็จนอยู่แหลยขอบสูไป้าเมียอยู่ใดก็อยู่เถอะยันเมียอยู่บ่ได้เลยว่าอย่าเมียไปนะไอ้ก็ขึ้นวันได้ก็อยู่บ่ได้เนาะอยู่บ่ไดก็หอก็ลงไปห้าอยู่ือไปอนี่นะเก้เนาเาาเเน้าเนเาเนาะเาเาเนาะเนะเาเนาเนเน เงียกับบยอมลงยังไงกับบุญย้อพ่อยังไงวบุญยอมเงี้ยกันถ้าพ่อเท่าก็ยู้ดีสบายใจยู้หน่อยนึงอ๋อลรนอ๋อเราเป็นคนชอบกอดคนเป็นคนกอดเท่าคนไหนกใจววานเลยถ้าพ่อติดไปยังเงินทัพเปพนก็ไปห่วงไปห้ามตลอดเป็นคนอารวาสในครอบครัวอ๋อถ้าพ่อเคยเชียร์นี่โอ้เมียเคยกุมมือเลย ซึเ <T> ่เขาเรียนนมตายนอนตลอดซึ่งข้าเจ้าลังแก่นั่นเนาะในวันอะไรในกรณีที่ว่าอยากเมื่อนี่คือว่าอยากเมื่ออะสั่งฮะวิยงเห็นงานทำเหมือนที่ว่าตอนในวันแม่อย่างเมื่อเห็นงานว่าท่านทำแม่มีเงินเมื่อมีเงินหนึ่งำ อันนี้ก็คิดต้องขอใจนํากันพี่นงเด้อางครัวเรากครัวน่ะบ่มีบ่อนใดที่สมบูรณ์ดอกกก็ทัวเพิ่นแ่ตะเลาะกันแน่หน่อยนึงก่อนมาแล้วก็ตอนนี้บ่บ่ได้ยินเสียงกันหลายปีโทรไปเว้ากันก็หายกันอีกจักสิเฮ็ดแนวใด๋ให้ติดให้ต่อกันอโทรไปมื้อนั้นก็เข้าบ่ักใจแล้วดาๆๆๆห้าอย่างเดียวโอ้ยบ่ให้ว้ีสักดาอบ่เงียบคุยๆซะ cho đến mẹ có bố cưỡi ui, thằng nhóm cưỡi câu hả bà mẹ cả nhóm đó cưỡi cả nó khu, câu đấy cưỡi bộ oh, mm. uh, đi khu, đúng đi hả đây, đúng đây bóng đáy hả bà khách lưng, xịt chọt vào hả bà xịt quay lúc chứ bố bỏ hẳn ui, bỏ lưng, xịt coi là thế lao luôn อ๋อพ่อบอกตะกี้นะได้ยง่ายว่าเพิ่นตะกี้เดี๋ยเพิ่นอยากได้ค่าจิ้นจอดท่าเจ้าบอกบอกให้เต็งบอกบอกดองใส่เขากับแม่เท่าเด็ได้ยังกับเกี่ยวยังเราถามมานะเทว่าหรือว่าจะได้นจอดบอกให้จิ้ห้าให้นะเขาวะมียังเล็กน้อยอยู่นี่ก็จะขายดินหน้าให้แต็งเราเนี่ยังคือเก่าตลอดเลยอ้ยอก่อนพ่อเสียกับเพิ่นก็ได้สั่งไว้แล้วเนาะ ถ้าว่าบ่เห็นพ่อเลยกลับประเทศลาวรถเพราะว่าพ่อนี่เพื่อนสีฮหูว่าตอนนั้นเหตุการณ์ือว่ามันเป็นแนี่หัดนะก็คืออ้เพิ่นเว้าเนี่ยทำนองนี้เพราะว่าแล้วเปิ้งเป็นคนเึิ้งรอบรอบครอบเนาะแมนเพราะว่าตอนนั้นเราสิเป็นสาวรักสาวใหญ่บบแบบว่าพิษเทียงกันเดีเพื่อนก็เกรงใจพ่อแมนบอก็สีบ่ได้ตอนนั้นผู้ใดก็ได้ น้องเราก็ไอ้คันบูซี่ก็ให้เจ้าเอาเบอร์ปากเกียวับเข้ากันไอ้คุยกับปากเกียวปากเกียวบอกพึดงเอาะโอเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ไปว่าตอนนั้นเพิ่นก็บซอยเหลือเนาะย่านเมียคนเวลาผมไปเฮ็ดงานทางนั่นเลราว่าโบเมนญาติพี่น้องเราว่าเราตัดไปว่เราโบเมนญาติพี่น้องกันเวลาเคยไปเฮ็ดงานเฮ็ดอย่างเมียคนเขาไล่ตีฉันก็ไปหาปาเกียวพูดโอ้คาเหตุที่ไล่ตีไล่ตีแค่เนี่ย อ้ากินเหล้าเมาแล้วกินเหล่าเขากินเหล้าคู่มื้อคู่มื้อเขาแสดงว่าเพมันชุ่มล่ตีนี่ชุ่มกินเหล้าป่ะเอออานั่นเลยกินเหล่าแม่น้องแม่นั่นอ่านั่นเลยแม่แม่เท่านี่เป็นน้องแม่ป่ะน้องพ่อนั่นแหลยน้องพ่อน้องพ่อ ไลยตีอ่า้หญิงบ่เออนว่าเอาเอานีเป็นพิงก็ดได้อยู่ไทยกับเจ้าอื่นไนี่อ๋อเอ่เบิบกนะเออแต่วเนาน้องน้องพ่อนี่ยเอินอะเอินน้บงมีนเคยเล่นดีไทยมั้ยเอาทุกที่เรานาะทุคร <t> ัวเขาเขาเอาเขาเอาเลยอยู่ไทเนาะเอาแคจดตาเอาแค่จีนอาอะอทนซะ แม่ๆก็แม่กินเหล้าประมาณนี้ลเนาะพี่น้องเนาะี่เหล้าสิแม่อ๋เหาพีเหล้านี้พี่น้องบ่กินเหล้านะใคร้ยากอยู่นําครอบครัวอันนี้คือ่เหล้าเฮายอมแต่คนกินเหล้านะบ่ด้วแต่ว่ายอมเพิ่นนอนเพิ่นกินเหล้าแล้วเพิ่นเวลาเพิ่นกินมาแล้วเพิ่นชกินเหล้าเมาแล้วนอนเพิ่นก็บ่ว่าพอเพิ่นก็ให้เท่านั้นอันนี้กินเมาอาววัดอาววแมความอายนั่นได้ รื่องเงินเรื่องคํานี่เฮาก็ให้อยู่ตลอดไม่ต้องไปให้เข้าน้ําชําปลาเฮาก็สิอคันเมาเลยเลือกใม่เด้อนี่เฮายังบ่ฮู้เด้อนี่แม่คันเมาแล้วก็คือเมานอนใน่เมาบ่นอนออยก็ว่าโอ้ยเมาแล้วบ่นอนเฮาก็บ่ห้ามอกกินเหล้ากินลกินได้กินลเนาะอ๋อมีมีเงินเฮาซื้อให้กินนี่เมาแล้วอุ๊ยมีเรื่องเาเมาเออน ทะเลาะกันภายในครอบครัวใช่ไหมนี่แพ่อจีฮวอนกับย่างนี่ก่นนเลยทะเลาะกันก่อนออกมาเดี๋ยวนี้แต่ว่าเรื่องเป็นคนไทยก็ถือว่าตุเวียงได้ยืนยันว่าคนไทยแท้เนาะตุเวียงเนาะแท้แล้วเรคุยแล้วกันแต่ว่าเมื่อกี้กับสุกับนี่ก็ เนี่ยคือยากย่างอีจูทางบอลนี่คอยติดตามไปตลอดเบิ้งเนาะติดตามเบื้องขึ้นเอาไงเนาะว่าจะได้กลับหรือว่าเป็นยังไงในเคสนี้ก็ได้กลับสิกลับแน่กลับกลับไปหาเหตุกานอีกกลับแต่ว่ากลับไทยหาะแต่ว่ามันคืออาจจะไม่ได้ไปอยู่ฮันเนาะบางทีอาจจะไปยามพ่อแม่ซื่อๆเนาะแล้วก็ไปหาเห็ุเกิดงานอีก บอนน่ะพี่น้องเพราะว่าตั้งักตั้งฐานได้ว่าซ่แม่ครับเดี๋ยวเฮากัวโอเคบดนี้เนาะอดกับจังได๋คเป็นกําลังใจทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะแม่นั้งเฮาก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งนําันแม่นว่าเว้าอีหลีเว้าอเอแม่น่าควรเฮ็ดจังได๋เนาะอ่าทางออกอยกัน yeah. okay. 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 hey. hey. ันะพี่น้อง อ่ามีอย่างกับคอมเมนต์ครับมะดีว่าจังใดกัไดดพอชีชีแจงรีอว่าไปจังชันจังซีแนนำคำในน้ำอ่ะเนี่ปนหน่วยเนาะขอคำในนำจากเอซจังใดก็สู่ๆเด้อเอเด้อเด้อเด้เด้อเด้อบอลลเอาเงินให้ลาน้อยชื่อขนมจิ้นนดลาเนงทูทูทูเป็นวอทู่าทูทีเป็นวอ จะหน่อยทงานม่ทำงานผนออกแกะเครื่องมาหายผลแบมาแะ่หายุบเี้ยนี่เนาะเพราะว่างานแบบมีเสื้อมีอย่างบ่ไหให้ลานน้อยสนับแวมาให้ลานน้อยเนาะเนาะน่าดจนจนดูดอกแบบจางแนวน้เนาะแมนเาไสีเห็ด่ไดละแตได้กะเป็นงล้างใจให้จะได้ก็ยูดีม่แห้งได้เด้อใช่ใช่สบายดีต่พ่ออย่าถอย แน่ต่อก็ยังถอยนะเลยสู่เพื่อลูกเพื่อเต้าครอบครัวเลยล่ะาตเจ้าีเดยวเว่ายากคุณเอ้าโอเคพี่น้องเนาะก็คือทางไอ้ไอเพิ่นนี่ก็ยากแน่ที่ว่าจิับก็ได้พี่น้องเนาะก,ก็อยากทางเอฟซีก็ให้ฟังเ e a d p h ทั้งซองไพ่อะไรพี่น้องเนาะก,กับเอฟซีก็จะ เป็นกระชีบบ่เข้าใจบันไดพี่น้องเนาะบางส่วนก็ได้แต่พอเหตุกับบ่เข้าใจบันไดพี่น้องเนาะเป็นส่วนเผสมพิษเถียงกันอยู่เนาะในของครัวสีขาไปพุ่นก็ได้พี่น้องเอ้จะไหนเอาใจซอยสู่ๆนะเรื่องราวเป็นยังไงกันติดตามกันเบื้องต่อไปพี่น้องเลยเนาะเรื่องราวก็ได้ก็ถือว่าเคสนี้ก็มารอรุ่นน้ำกันละพี่น้องเป็นสกัดไทยบ่หรือว่าจังใดก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ เอาโอเคพี่น้องจงไหนพอแฟก์กชิคอตัวล่าไปก่อนขอเกล้าก็มาสบายดีสบายดีพ่อพี่น้อง